ตัดขาเห็ดจ้ะทุกคน เก็บเห็ดอีกแล้ว มีเห็ดเผิงเกาลัด ได้สารพัดเห็ดเลยมันนี่ มากับพี่จอย ตัดขาเห็ดถาพี่จอย ขา เห็ด ตัดขาเห็ด ตัดขาพี่จอย ตาเห็ดเห็นว่าขากล่องกับบ่มี โอ้ยไปแล้วก็ตาก็ได้ อืมขาเห็ด เกาลัดมันหลุดง่าย ถ้านี่ตัดขาเห็ดขา <laughs> เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เฮ็ดเวียกย่างเฮ็ดเวียกกับพอแห้งแล้ว <laughs> ทางนี้บ่เก็บแล้ว ตัดขาแล้ว ยุงก็กำลังมา ตัดขาเห็ด อืม เห็ด ไม่ได้